เท่ากับ หนึ่งวัน
ครับผม
ใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สูตรที่เราจะให้ญาติทำก็คือสูตรนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ไข่เนี่ย ไข่ไก่นะคะ
มีไข่ไก่
ค่ะ เราจะใช้เป็นไข่ขาวสามฟอง
ไข่ขาวเหรอ
ใช่ค่ะไข่ขาวสามฟอง
โอเค ครับ
ทั้งฟองหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวนะ
ครับผม
ไข่ขาวสามฟอง บวก หนึ่งฟอง ไข่แดง
ไข่แดงหนึ่งฟองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใช่ อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แล้วในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ อันเนี้ยเนื้อสัตว์สามารถใช้เป็น ถ้าคนไข้ไม่มีปวดตามข้อตามกระดูกนะคะ
ครับผม
สามารถใช้ได้ทั้งไก่ ทั้งหมู ทั้งปลานะคะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือเนื้อปลา
เนื้อปลาเหรอ
ก็ใช่ค่ะ ให้มีปลายืนพื้น เป็นปลาบวกไก่ ปลาบวกหมูแบบนี้นะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
ครับผม
นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็จะเนี่ยค่ะ นี่
ร้อยห้าสิบ
เนี่ยค่ะ
กรัม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ พี่ก็ดูจากตรงนี้นะคะ
ครับผม
จ้ะ ผักเหมือนกัน ผักเนี่ย อ่า สามารถทำรวมกันได้สามอย่าง
สามสามอย่าง สามอย่าง
ใช่ค่ะ ไม่เกินนี้ แต่พี่อยากทำอย่างเดียวก็ได้ เหมือนวันนี้อยากบรอกโคลี่ก็บรอกโคลี่อยากเป็นแครอท
ครับผม
แครอทอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ได้ แต่ไม่ให้เกิน สาม ชนิด
ใช่ค่ะ ไม่ให้เกินสามอย่าง เดี๋ยวคนไข้ท้องเสีย
แต่ ถ้าไม่ถ้าไม่มี หนึ่ง อย่าง สอง อย่างก็ได้ แต่ไม่ให้เกิน
ได้ค่ะ
สาม ชนิดครับผม
ใช่ใช่ค่ะ ผักนี่ก็อ่ะร้อยห้าสิบกรัม หรือจะเกินก็ได้ ผักนี่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้เอามาคำนวณเป็นพลังงาน
ครับ
คือผักเนี่ย มันไม่ได้ทำให้คนไข้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีในเรื่องของไขมันส่วนเกินหรืออะไร คือยิ่งกินยิ่งดี ถ้าคนไข้ไม่มีเรื่องท้องเสียนะคะ
ครับผมอ๋อ
อ่า ในเรื่องของน้ำตาล โรงพยาบาลเราไม่ได้ใช้น้ำตาลนะคะแต่เราจะใช้ความหวานจากผลไม้แทน
ครับผม โอ้เป็นกรวย
ค่ะ
เป็นตอนนี้อ๋อ
ใช่ค่ะถ้ามีกล้วยไข่ใส่กล้วยไข่ มีกล้วยน้ำว้าใส่กล้วยน้ำว้าถ้ามีแก้วมังกรใส่แก้วมังกร
ครับผม
แต่ถ้ามี
อือฮึ
ช่วงไหนที่หาผลไม้ยากๆ ให้ใส่เป็นพวก
ฟักทองอะไรได้ไหมครับ
ค่ะ
เป็นฟักทองอะไร
ได้ค่ะ
ได้อ๋อ
ได้ค่ะ แอปริคอตอินทผลัมแบบนี้ค่ะ อย่างละหนึ่งเม็ด
อ๋อ
พวกนี้คือมันจะเก็บได้นาน
ครับผม ครับผม
นะคะ อย่างผักเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นบรอกโคลีแครอท เป็นฟักทองได้เป็นบวบได้
ครับผม
เป็นฟักเขียวได้เป็นกวางตุ้งได้
ครับผม
คือเรามีผักอะไรอ่ะ สามารถใช้ผักพื้นบ้านได้เลยนะคะ
ครับผม
แบบนี้ค่ะ ถัดมาคือข้าวต้ม ข้าวต้มเนี่ย อย่างของโรงพยาบาลใช้ข้าวต้มขาว เพราะบางทีคือมีเคสโรคไต อย่างไตเนี่ยเวลาใช้ต้องใช้ข้าวต้มขาว แต่ถ้าสมมุติว่าเนี่ยญาติของพี่นะคะ ไม่ได้เป็นโรคไต สามารถใช้เป็นพวกข้าวต้ม ข้าวกล้อง ข้าวกล้อมข้าวซ้อมมือได้เพราะพวกนี้คือใยอาหารเยอะนะคะ
อืม ครับผม
แร่ธาตุอาหารเยอะช่วยระบบขับถ่ายซึ่งจะดีกับคนไข้มากกว่าข้าวขาว
ครับ โอเคครับครับผม
ค่ะจ้ะ อ่าถัดมานะคะ น้ำมันพืชใส่หนึ่งช้อนชาจะใช้เป็นน้ำมันองุ่นก็ได้นะคะน้ำมันถั่วเหลืองนะคะน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกได้หมดเลยนะคะจ้ะอ่าเกลือ
น้ำมันองุ่น ครับผม ครับผม
โรงพยาบาลเราจะไม่ได้ใส่เกลือให้คนไข้เพราะว่าอะไรโซเดียมมีอยู่ในอาหารทุกประเภทอยู่แล้ว
โอเค
เราจะใส่ให้เคสที่คุณหมอระบุมาว่าโซเดียมต่ำนะคะเพราะทุกวันนี้ที่ร่างกายของคนเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกลือเกินน้ำตาลเกินนะคะเรากินหวานกินเค็มเยอะกันเกินไปแบบนี้เป็นต้นนะคะ
ครับผม ๆ ครับผม ครับผม
โอเค อ่ะ
<chuckles>
อันนี้นะคะให้อันนี้จะเป็นเบอร์เปียวถ้าสมมุติว่า มีอะไรอยากสอบถามนะคะโทรเข้ามาได้เลย
ครับผม
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด อ่านี่ อันนี้จะทำของเคสไตให้ดูก่อนนะคะยังไม่ใช่เคสของพี่อันนี้ของพี่รอไข่อยู่
ครับผม ครับผมอ๋อ
จ้ะ
<chuckles>
จ้ะไข่ยังต้มอยู่
อันนี้ของขาว
ใช่ค่ะอันนี้เป็นของเขา
ครับผม
อ่ะอันนี้คือเคสไตเคสเนี้ยเขาฟีดวันละสองร้อยห้าสิบซีซีถ้าเป็นไตปุ๊บเราจะใส่ไข่ขาวล้วนเลย
ครับผม
ค่ะไข่ขาวล้วนเลยเราจะไม่มีไข่แดงปนเลยนะคะ แล้วผักก็จะเน้นเป็นพวกผักสีขาวถ้าเป็นโรคไตนะคะก็จะได้เป็นพวกฟักพวกผักกาดขาวพวกบวบอะไรแบบนี้
ครับ มะมะละกอก็ได้อ๋อ
จะมะละกอ
ครับ
มะละกอได้ไหมได้แต่ว่าไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันต้องล้างยางออกอย่างดีเลยนะคะ
อ๋อ ๆ ๆ ครับผม
จ้ะ แต่ถามว่าได้ไหมได้ค่ะ พอเป็นในเรื่องของโรคไตแล้วอ่ะ
ครับผม
กล้วยจะใช้ไม่ได้เลย
โรคไตกล้วยไม่ได้เหร่อ
ใช
อ๋อ
ไตเนี่ยจะต้องงดกล้วยทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมงดหมดเลยค่ะ
ครับผม อ๋อ
เพราะว่าในกล้วยมีโพแทสเซียมสูง
อืม
ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยถ้าอาหารอะไรที่มีโพแทสเซียมสูงเข้าไปสู่ร่างกายมันก็จะทำให้คนไข้ทำงานหนัก
ครับผม ครับผม
ดังนั้นเขาอ่ะจะไม่เหมาะกับพวกโพแทสเซียมสูงเช่นพวกกล้วยนะคะสองก็คือพวกผักใบเขียวเข้มๆ
ครับผม
คือเวลาที่เขาจะกินผักใบเขียวเนี่ยเขาจะต้องเอาไปลวกก่อนแล้วค่อยเอามาผัดนะคะ
ครับผม
ลวกล้างลดโพแทสเซียมออกก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ใช่
อา บังเอิญคุณแม่ไม่ได้เป็นโรคตับเลย
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือแบบให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของโรคไตไปด้วยค่ะ
ครับดีแล้วครับ ครับผมๆขอบคุณมากที่ช่วยแนะนำล่ะครับผม
จ้ะ จ้ะ
อา
อันนี้เราก็ปั่นแล้วพักเป็นจังหวะนะคะ ถ้าปั่นนานไปเดี๋ยวเครื่องน็อกค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นไตเราจะใส่พวกแอปริคอตอินทผลัมอย่างเงี้ยค่ะ ขอเนื้อปลาด้วยค่ะ พี่โก ไม่ได้ ถ้าคนไข้นี่ท้องเสียไข่สุกไม่ดี
ไข่ขาวนั้นก็ต้องให้สุกเลยเหรอ
ไข่ต้องสุกดีค่ะเพราะว่า
ต้องสุกดีเหรออ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้มันออกเป็นยางมะตูม คือมันยังไม่สุกดี คนไข้ที่ให้อาหารทางสายเนี่ย ภูมิคุ้มกันในร่างกายเขาจะน้อยกว่าคนปกติ
ครับผม
ดังนั้นเขาจะไวมากในเรื่องของปฏิกิริยาท้องเสีย
ครับ
ถ้าเราทำอาหารไม่สะอาด ไม่สุก ไม่ดี โอกาสที่เขาจะท้องเสียมีสูงใช่ดังนั้นพอคนไข้ท้องเสียเนี่ย
มีสูงครับผม
มันก็จะส่งผลให้อาการทรุดลงได้อย่างรวดเร็ว
ครับผม
ค่ะ ดังนั้นของหนึ่งคือต้องสดสะอาด
ครับผม
สุก นะคะ อาหารทางสายยางที่ดีเนี่ย ข้อที่หนึ่งต้องไม่หนืดเกินไป เพราะถ้าหนืดเวลาที่ไปฟีดมันจะฟีดลงยากใช้เวลานานทำให้เสียเวลา
ครับผม
ข้อที่สองไม่เหลวเกินไป เพราะถ้าเหลวเกินไปมันจะลงสายเร็ว พอลงสายเร็วแล้วโอกาสที่คนไข้จะสำลักมีสูงซึ่งก็อันตราย
มีสูง
มันจะต้องอยู่ประมาณนี้ค่ะ มันจะเหมือนเนื้อโยเกิร์ต
ครับผม อ๋อ
เนื้อโยเกิร์ตบวกโจ๊กอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เนียนไม่เหลวไม่ข้นนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ
ครับผม ครับ
พอเราปั่นได้ที่แล้วเราก็ต้องเอามากรอง การกรองนี่เพื่ออะไรคะเผื่อมีเศษมีเสี้ยนผักเศษสมมติใส่เนื้อปลาอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องกรองอีกเหรอ
เผื่อมีก้าง จะได้ไม่ไปติดคอคนไข้นะคะ
ครับผม โอเคครับ
ค่ะ แล้ว บี ดี ที่ดีเนี่ย เวลากรองแล้วต้องแทบจะไม่เหลือเศษเหลือกากอะไรเลย เพราะว่าอะไร คนไข้จะได้รับสารอาหารแบบครบถ้วนนะคะ
ครับผม
นะคะ ได้หมดทุกอย่างเลย
ได้หมดเลย <chuckles>
ใช่
ละเอียดดีแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ แล้วคราวนี้อ่ะ วันหนึ่งเนี่ย เราฟีดสี่เวลา คือเช้า เที่ยง มื้อเย็น แล้วก็มื้อสองทุ่มนะคะ
มือสอง มือสองทุ่มเหรอ
อ่ะ ใช่ค่ะมีสองทุ่มด้วยนะคะ
ครับผม อืม
อ่ะ ส่วนใหญ่ก็ฟีดประมาณทุ่มครึ่งละค่ะ แล้วเคสนี้เนี่ยเขาฟีดมื้อละสองร้อยห้าสิบซีซี ก็คือนี่ เวลาเทเราก็จะเทเกินนิดหน่อยนะคะ
ครับผม
อันนี้คือสองร้อยห้าสิบเป๊ะ แต่ว่าเวลาเราเทเราก็จะเทเผื่อไปหน่อยนะคะ แบบนี้ เออ
แต่ที่ท่องใช้ก็สองร้อยสิบห้า
จากสองร้อยห้าสิบ แต่ของเคสเคสของพี่นี่คือสามร้อย
ฮะสองร้อยห้าสิบ สามร้อยครับ
ใช่
อ๋อ
ใช่ อันนี้เป็นของคนอื่นเขาใช่ค่ะ
นี่เป็นของของคนอื่นครับผม
อันนี้คือจะได้ดูไปอ่า
<chuckles>
นะคะเรียบร้อย คือเราปั่นเนี่ยหนึ่งครั้งก็คือใช้ได้ทั้งวันนะคะ
ใช้ได้ทั้งวัน
ใช้ได้ทั้งวันใช่ค่ะ บี ดี เนี่ยจะต้องใช้ให้หมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าครบยี่สิบสี่
ครับผม
ชั่วโมงแล้วถ้าเหลือก็คือต้องทิ้งเลย
ก็ต้องทิ้งเลยครับผม
ใช่ค่ะ แล้วเนี้ยพอเราทำเสร็จนะคะ ของมื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อรอบดึกเนี่ยเรารอให้เย็นก่อนพอเย็นเสร็จนะคะเราค่อยเอามาแช่ตู้เย็น
ครับผม
ตู้เย็นเนี่ยต้องแช่ห้องฟิตนะคะพี่
ครับผม
ใช่ค่ะพี่หาถาดสแตนเลสแบบนี้นะคะแล้วก็เอามาใส่เพราะว่าถ้าพี่เอาไปวางเลยมันจะติดแล้วมันจะแข็ง
แคะ ครับผมมันจะแข็งครับ
ใช่เวลาแคะมามันจะแตกนะคะ
ครับผม
อ่ะแล้วคราวนี้พอตอนเที่ยงเราออกไปใช้เนี่ยเกลือเนี่ยมันจะแข็งเลยพี่จะต้องเอาไปละลายน้ำก่อน
ครับผม อ๋อ
เอาไปละลายน้ำเสร็จแล้วคราวนี้พี่เอาเนี่ยใส่ในถุงหูหิ้วในการอุ่นมีอยู่สามวิธีใหญ่ๆข้อที่หนึ่งคือเอาตัวที่ละลายแล้วใส่ในถุงหูหิ้วเอาหม้อเนี่ยนะคะตั้งน้ำใช้ไฟอ่อนนะคะห้ามใช้ไฟแรงแล้วก็เอาลงไปอุ่นข้อที่สองคือเทตัวเนี้ยใส่ถ้วยที่เป็นสแตนเลสนึ่งซึ้งนะคะนึ่งในซึ้งแต่ไม่สามารถเทตัวนี้ใส่หม้อแล้วตั้งไฟได้เลยน้ำมันจะระเหยมันจะไหม้
ครับผม ไม่ได้เลย ครับผม
นะคะวิธีที่สามถ้าหม้อหุงข้าวที่บ้านใหญ่เอาเนี่ยลงหม้อหุงข้าวแล้วก็กดอุ่น
อือฮึ
จะได้สามวิธีแล้วแต่จะสะดวกวิธีไหน
อ๋อ ครับผมครับผม
นะคะเดี๋ยวหนูไปตามไข่ก่อน
<chuckles>
จ้ะจะได้เป็นเคสของพี่ไปบ้านอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เป็นเนื้อปลาบวกเนื้อไก่เนื้อปลาบวกเนื้อหมูได้นะคะจ้ะ
ครับผม
นั่นแหละค่ะอันนี้พี่ก็ชั่งตามนี้
ครับผม
เดี๋ยวหนูจะเทพวกนี้ลงก่อนเลยเนาะแล้วรอรอรอไข่ค่ะ
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะพี่พี่ค่ะรบกวนวางเงินไว้เลยนะคะติดสอนคนไข้อยู่ค่ะได้ค่ะใช่ค่ะขอบคุณค่ะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นเคสที่แบบว่าคนไข้ให้อาหารทางสายยางกลับไปอยู่บ้านแล้ว
อ๋อ
แต่ยังไม่สะดวกทำเองก็จะมารับซื้อจากที่โรงพยาบาล
ก็มารับซื้ออ๋อ
ใช่ค่ะ
เขาคิดแบบนี้ก็ดีแล้วครับ เพราะว่าไม่
ค่ะ
ไม่ไว้ใจตัวเองนะครับ <chuckles>
<laughs> อันนี้คือเขายังยังไม่มีเวลาค่ะ
ครับผม
เราก็สอนเราอยากให้เขาทำเองนะคะ
ครับผม ครับผม เออ
แต่บางคนที่แบบเอ้ยเขาไม่สะดวกจริงๆเขาก็มารับจากโรงพยาบาลอ่ะแต่ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองเคสแต่ก่อนมีสี่เคสก็คือกินจนแบบว่าดีขึ้นดีขึ้นเราก็สามารถทานทางปากได้
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ค่ะอ่านั่นแหละก็ค่อยงดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืมขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละเคสด้วยนะคะอย่างบางเคสคือถ้าอาการหนักแล้วคือแบบว่าเนาะก็ก็ทำใจแต่บางเคสที่แบบว่าอ่าอายุแบบร่างกายมันรับได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
<chuckles>
นี่ไข่นะคะ
ครับผม เออ ไข่แดง หนึ่ง ฟอง
ไข่ขาวสามฟอง ไข่ทั้งฟองหนึ่ง
ครับผม ฟองหนึ่ง
ใช่ค่ะ เราก็เทลงเลยนะคะ
ครับผม
เวลาที่กลับไปทำที่บ้านเนี่ยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะต้มรวมได้ เพราะว่าเป็นแค่เคสเดียวของโรงพยาบาลเนี่ย เรามีหกเคส ดังนั้นไข่เราก็แยกต้มปลาแยกต้ม
อ๋อ
แต่เวลาที่พี่กลับไปบ้าน
ครับผม
พี่ต้มข้าวให้สุก พอข้าวสุกแล้วใส่ปลา ใส่ไข่ ใส่ผักนะคะ พอมันสุกแล้วก็เราค่อยเอามาปั่นใช่ค่ะ
เอามาปั่นเหรอครับ อืม
รอให้มันเย็นก่อน
ครับผม
แล้วคือน้ำต้มสุกเนี่ยเราค่อยๆเติมไป ถ้าเราใส่เยอะตั้งแต่แรกเดี๋ยวมันจะเหลวนะคะ
ครับผม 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 มากรอง
ใช่ค่ะ กรองแล้วเราก็เทเป็นถุงๆเหมือนของเคสไตเมื่อกี้นะคะ อันนี้อยู่ที่ไหนคะพี่นี่
ผมอยู่พนมเปญแล้วครับ
อยู่พนมเปญโอ้พูดภาษาไทยเก่งมากเลยค่ะ
ครับผม <chuckles>
พนม
เขาชอบภาษาไทย แล้วก็ฝึกเรียนครับ
อ๋อ ฝึกเรียน
ครับ
ค่ะ
พูดได้ เขียนได้ อ่านได้ทุกอย่างเลย
โอ้เก่งมากเลยค่ะ พนมเปญ
<chuckles>
เดินทางจากพนมเปญมาเนี่ยใช้เวลา
เอย ตอนที่ผมพาคุณแม่มาเนี่ย แม่ไม่สบายหนัก แล้วก็ออกจากบ้านมาเวลา เอ่อ สองทุ่ม
สองทุ่ม
แล้วก็มาถึงที่นี้ เอ่อ แปดโมงเช้าแล้วครับ
โอ้โห สิบกว่าชั่วโมง
อันครับผม อันที่จริง เอ่อ ควรจะเร็วกว่านั้น แต่ว่า เพราะแม่ไม่สบาย ก็บางทีก็หยุดนิ่ง
อืม
ครับผม แล้วก็ แต่ตอนที่ผ่าน เอ่อ จุดด่านมาแล้ว โอ้
เร็ว
เร็วมากอะครับ เพราะท่านไม่สบาย
ใช่ค่ะ เพราะว่าถนนมันจะดีกว่า
ครับ ม ถนน ถนนดีแล้วครับ
ค่ะ
ออกจากบ้านมาผมก็เก็บ เอ่อ พกออกซิเจนมา สอง ขวดมาด้วยแหละครับ
อืม ค่ะ
ท่านไม่สบาย
เห็นไหมคะ ได้หมดทุกอย่าง
<chuckles>
เนี่ยค่ะ
ชอบแล้วครับ
อืม
ชอบคนไทย ชอบภาษาไทย
แล้วคราวนี้อ่ะคนไข้นะคะซื้อสามร้อยใช่ไหมคะ
สามร้อย ครับ
สามร้อยคือเท่านี้ แต่เราจะต้องเทเกินนิดหน่อยนะคะ
ครับผม
นี่คือจะพอเกือบพอดีเขาเราก็จะเทเลยมานิดนึง
ครับผม
อย่างนี้นะคะ
ครับ สามร้อย
ใช่ค่ะ เราก็จะเทแบบนี้ให้ได้ทั้งหมดสี่ถุง
ครับผม
ค่ะ
สี่ถุง เพราะว่า เอ่อ สี่มือ
ใช่ค่ะ นั่นแหละ เนี่ย ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะคะ
ครับผม
อ่า แล้ว ตรงนี้นะคะ จะถามว่ามีตรงไหนสงสัยจะสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อ ก็อาจจะลืมบ้าง
ค่ะถ้าลืมก็โทรมาได้นะคะ
แต่ว่าตอนที่ผม
มันโทรได้อยู่เนาะ
ครับ
โทร โทรนั่นแหละค่ะ
ครับผม แต่ว่าผมจะพยายามจะดู
ค่ะ จากวิดีโอค่ะ
เอ่อ คลิปนี้ ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
เนาะ
ครับผม
ค่ะ คืออย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
<chuckles>
โอเค
อืม ขอบคุณมาก
อันนี้คือกลับไปถูกไหมคะ ให้พี่เขาไปส่งหรือว่าจะกลับเองคะ ไปที่วอร์ดถูกไหมคะ
เอ่อ
ไอ ซี ยู
ผมก็ไม่รู้ว่าหมอให้ผมไปหรือยังเปล่า
ก็คือไป คือถ้าเรียนเสร็จก็สามารถกลับไปที่วอร์ดได้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้เราก็จะเอาขึ้นไปเสิร์ฟให้นะคะ ไปส่งให้
อ๋อ โอเค
ค่ะ จ้ะ
เวลาที่เยี่ยมคนป่วยก็เวลา เก้า โมง
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วผมก็พักอยู่
อ๋อ ตรงนี้อ๋อ
ครับ ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
อรไทยนี่แหละครับ <laughs>
ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้ก็คือให้ ให้กลับบ้านไปเลยนะคะค่ะโอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็ปากกานะคะ
ครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ